เอาละครับสำหรับหัวข้อในวันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง Veritas ที่เราเพิ่งไป acquire มานะครับที่ชื่อว่า HubStor ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสามารถในเรื่องของการทำ Backup และ Recovery สำหรับ Workload ที่เป็น SaaS Application อย่างเช่น Microsoft Office สามร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งในผลิตภัณฑ์นี้เมื่อเรา acquire เข้ามาใน Veritas เรียบร้อยแล้ว เราได้ถูก rename ชื่อมันใหม่ในชื่อที่ว่า NetBackup SaaS Protection ครับ ครับสำหรับทุกท่านที่มีการใช้งานพวก SaaS Application นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Office สามร้อยหกสิบห้า นะครับ Google Drive OneDrive นะครับที่เป็นในเทอมของ Application ผมเชื่อว่าในทุกๆองค์กรจะมีความต้องการในเรื่องของการทำ Data Protection ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งสาเหตุหลักในเรื่องของการทำ Data Protection สำหรับข้อมูล หรือว่า Infrastructure ในแบบนี้ก็เนื่องมาจากด้วย สี่ ปัจจัยง่ายๆอย่างดังนี้ เรื่องที่ หนึ่ง ท่านอาจจะมีความต้องการในเรื่องของการทำ make a copy หรือทำ redundant data นะครับ เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าถ้าเกิดข้อมูลของท่านเสียหาย ท่านสามารถเอาข้อมูลที่เคยได้ backup ไว้กลับคืนมาได้ เรื่องที่ สอง ท่านอาจจะมีความต้องการในเรื่องของการป้องกันเรื่องของ human error หรือว่าพวก malware ต่างๆ ที่เข้ามา attack ทำให้ข้อมูลของท่านเสียหายนะครับ ท่านอาจจะอยากได้ข้อมูลเหล่านั้นกลับคืนมา จะทำยังไงล่ะครับ ก็ต้องด้วยโซลูชันในเรื่องของการทำ backup and recovery เพียงเท่านั้นที่จะช่วยทำให้ท่านนำข้อมูลเหล่านั้นกลับมาได้ เรื่องที่ สาม ท่านอาจจะโดนภัยคุกคามที่เป็นภัยคุกคามสำคัญในบ้านเรา ที่เรียกว่า ransomware เข้ามา attack นะครับทำยังไงให้ท่านสามารถ make sure ได้ว่าข้อมูลที่อยู่ใน Office สามร้อยหกสิบห้า ของท่าน หรือว่าใน SaaS application ของท่าน สามารถกู้คืนกลับมาได้หมด และสุดท้ายนะครับ ท่านอาจจะเข้าใจว่าในระบบ Infrastructure ที่เป็น SaaS application อาจจะมีเรื่องของการทำ backup ให้อยู่บ้างอยู่แล้ว แต่ในความเป็นจริง SaaS application อาจจะไม่ได้ provide capability สำคัญสำคัญในเรื่องของการทำ data protection ไว้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นคือที่มาครับว่าทำไม Veritas ถึงได้ acquire ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า HubStor หรือในนามในชื่อใหม่ที่ชื่อว่า NetBackup SaaS Protection เข้ามา เพราะเราเชื่อว่าการใช้ Native Backup นั่นมันไม่เพียงพอสำหรับเรื่องของการทำ Backup แล้ว ตัวอย่างง่ายๆ ที่เราจะสามารถเห็นได้ในเรื่องของการทำ Protection ของ SaaS Backup ก็คือ ผมมีภาพตัวอย่างง่ายๆ ภาพนี้นะครับ ณวันที่พี่ ยังไม่ได้ deploy พวก SaaS application ให้ลองจินตนาการครับ Email Server ของพี่ File Share Server ของพี่ SharePoint ของพี่อยู่บน On-premise พี่ยังต้องมีเรื่องของการทำ Backup and Recovery เลยนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของสำหรับบางองค์กรที่จะมี journey ในเรื่องของการทำ Data Protection ก็คือเมื่อ workload เหล่านี้ถูก migrate ขึ้นไปยัง Cloud ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Office สามหกห้า หรืออะไรก็แล้วแต่ ท่านก็ยังคงต้อง maintain เรื่องของ Data Protection เช่นเดิม แต่ในสำหรับบางองค์กรเขาบอกว่า เมื่อท่านไปยัง Cloud เรียบร้อยแล้ว Cloud ก็น่าจะ provide capability ในเรื่องของการทำ Data Protection ให้แล้วด้วยสิ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับสำหรับ Cloud เขาจะ provide capability ในเรื่องของ Data Protection ให้เพียงน้อยนิดเท่านั้น ซึ่งอาจจะไม่ได้เซิร์ฟกับความต้องการในเรื่องของการกู้คืนข้อมูล ที่อาจจะมีมากขึ้นจากภัยคุกคามจาก human error หรืออะไรก็แล้วแต่ บทความหนึ่งบทความที่สามารถยืนยันให้ท่านได้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อันนี้ก็จะเป็นบทความจากทาง Microsoft เมื่อ once ที่ท่านขึ้นไป subscription กับทาง Microsoft เรียบร้อยแล้ว อย่างเช่น Office สามหกห้า นะครับ Microsoft ได้ provide เรื่องของ agreement เรื่องของการใช้งานข้อมูลสำหรับพวก SaaS application ไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอย่างในตัวอย่างนะครับ เขาจะบอกไว้เลยว่าเมื่อท่านย้าย workload จาก on-prem ขึ้นไปอยู่บน cloud อย่าง Microsoft แล้ว ที่เป็น Office สามหกห้า แล้ว สิ่งที่ท่านต้องดำเนินการด้วยตัวของท่านเองก็คือ เรื่องของการดูแล Data ของท่านเอง ซึ่งนั่นหมายความว่าท่านต้องทำ Backup and Recovery ด้วยตัวท่านเอง เพื่อให้ตอบโจทย์กับความต้องการในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Audit เรื่องของ Human Error หรือเรื่องของการต่อสู้กับภัยคุกคามที่เป็นเรื่องของ Ransomware ก็แล้วแต่นะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ veritas ที่ชื่อว่า HubStor หรือว่า NetBackup SaaS Protection เป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาช่วยตอบโจทย์ในยุคใหม่ ในเรื่องของการทำ Protect Data หรือว่า Protect Data ของแอปพลิเคชันที่เป็นประเภท SaaS ซึ่งข้อมูลที่เราจะ Protect ได้ มีแทบจะครบถ้วนของ Office สามหกห้า เลย ไม่ว่าจะเป็นอีเมล ไม่ว่าจะเป็น SharePoint ไม่ว่าจะเป็น OneDrive ไม่ว่าจะเป็น Teams นะครับ หรือว่า Slack อันนี้คือสิ่งที่ veritas NetBackup SaaS Backup Protection จะเข้ามาช่วย ให้ท่านสามารถมั่นใจได้ว่าท่านสามารถมีโซลูชันในเรื่องของการ Backup ได้ครบถ้วน Recovery ได้อย่างมั่นใจในทุกรูปแบบตามความต้องการของ Organization อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้ ในเทอมของ SaaS Application ผมอยากให้ทุกท่านลองจินตนาการอย่างนี้ครับ วันนี้ท่านมี User ในองค์กรของท่านเท่าไหร่ ท่านอาจจะมี หนึ่งร้อย user หนึ่งพัน user สองพัน user สามพัน user ก็แล้วแต่ ลองจินตนาการดูครับว่า Data ที่ถูกเก็บอยู่บนพวก SaaS application เหล่านั้น มีปริมาณมหาศาลเท่าไหร่ แล้วการทำ Backup and Recovery มันก็จะเป็นความท้าทายอย่างใหญ่หลวงสำหรับทุกองค์กรในเรื่องของการทำ Backup เพราะหนึ่งท่านต้อง make sure ว่าท่านสามารถ Backup ได้อย่าง ตามเวลาที่ท่านกำหนด Recovery ได้ทุก Data ที่ท่านมันที่ท่านต้องการได้ ไม่ Impact กับการใช้งานของ End User และสุดท้าย End User ต้อง Self Service ในเรื่องของการ Backup และ Recovery ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ความสามารถของ NetBackup HubStor หรือว่า NetBackup SaaS Protection มีความสามารถที่เข้าไปตอบโจทย์ในเรื่องของการทำ Office สามหกห้า Backup ได้อย่างดีเยี่ยม หรือว่า เอ็ม สามหกห้า Backup ได้อย่างดีเยี่ยม เพราะเรื่องที่ หนึ่ง มันเป็นโซลูชันที่สามารถ protect ได้ ทุกทุก entry ของ เอ็ม สามหกห้า อย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นครับ ไม่ว่าท่านจะใช้อีเมล SharePoint OneDrive Teams เรา backup ให้ทั้งหมด หรือแม้กระทั่ง Audit Log ที่ที่ท่านใช้งานอยู่บน Office สามหกห้า นะครับ เรื่องที่ สอง เป็นโซลูชันที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการ Scale รองรับการ Scale อย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นครับจำนวน User ในองค์กรของท่านมีไม่น้อยนะครับ หลากหลายร้อย หลากหลายพัน แล้วท่านจะมั่นใจได้ยังไงว่าโซลูชันที่ท่าน adopt ใช้เพื่อทำ Backup and Recovery เหล่านั้นสามารถเซิร์ฟกับการใช้งานได้จริงๆ SaaS Backup NetBackup SaaS Backup Protection หรือว่า HubStor เป็นโซลูชันที่เข้ามาช่วยให้ท่านมั่นใจได้เลยว่า ไม่ว่าท่านจะ scale ไปกี่เพตาไบต์ผม backup ให้ท่านได้ครบถ้วนทุก Data และ Recovery ได้อย่างมั่นใจ ทุก Retention ที่ท่านกำหนดนะครับ ที่สำคัญเรา deliver เรื่องของ performance ในการใช้งานด้วยนะครับ มั่นใจได้ว่าท่านสามารถ transfer ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องมานั่งตะขิดตะขวงใจว่าวันนี้ backup เสร็จหรือยัง Impact กับ End User หรือเปล่า บริหารจัดการได้ผ่าน เอ พี ไอ ก็ได้ หรือผ่าน Web Console ของ NetBackup SaaS Protection ก็ได้ หรือว่า HubStor ก็ได้นะครับทำเรื่องของ Support ได้ทั้งสวีทของ Office สามหกห้า แทบจะทั้งสวีทของ Office สามหกห้า ในรูปแบบที่ท่านอาจจะมีความหลากหลายในเรื่องของการ deployment ของ Office สามหกห้า อาจจะเป็น Single Domain Multiple Domain Multiple Site Cross Site Backup และ Restore ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และสุดท้าย ความง่ายในเรื่องของการทำ Protection ต้องมีด้วย NetBackup SaaS Protection เป็นโซลูชันที่สามารถตั้ง Schedule เพื่อให้เราสามารถมั่นใจว่า Data ที่มีความสำคัญต่อองค์กรได้ถูก Protect อย่างตลอดเวลา ซึ่งท่านสามารถทำในโหมดที่เป็น Continuous Data Protection ก็ได้ หรือเป็น Schedule Based Backup ทุกชั่วโมง Backup ทุก สอง ชั่วโมง Backup ทุก สิบห้า นาที สามสิบ นาที ตามความต้องการของแต่ละ Organization ที่อยากจะได้เลยครับ ใน NetBackup HubStor SaaS Protection หรือว่า HubStor เป็นโซลูชันที่ไม่ได้มุ่งเน้นแค่เรื่องของการทำ Backup and Recovery เท่านั้น ในยุคปัจจุบันลูกค้าหลาย ๆ หลากหลายองค์กรให้ความสำคัญในเรื่องของ Security ค่อนข้างเยอะ กับการใช้งานเพื่อ Integration กับระบบงานในปัจจุบัน สิ่งที่หลาย ๆ องค์กรมักจะสอบถามเสมอเลยก็เลยนั่นก็คือเรื่องของการ Integrate กับเรื่องของ เอ ดี นะครับ ซึ่งตัว HubStor หรือว่า NetBackup SaaS Protection ก็สามารถทำในโซลูชันที่ Integrate กับ เอ ดี ก็ได้นะครับ พูดง่ายๆคือทำ Active Directory Sync ก็ได้ ทำเป็น Single Sign-On เพื่อจะเข้า Backup ก็ได้ Integrate กับ Two Factor Authent ก็ได้นะครับ ทำเรื่องของ Auto Division นะครับ ทำเรื่องของ Delegate เรื่องของสิทธิ์ในการเข้าถึงก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับกำหนดเรื่องของ Tenant ในการใช้งาน รูปแบบของการ Backup จะเป็น Tenant ขององค์กรท่านเพียงองค์กรเดียวเท่านั้น จะไม่ได้ไปแชร์กับคนอื่น ซึ่งการ deploy ในโหมดที่เป็น tenant เดียวเนี่ยสามารถมั่นใจได้เลยว่าเราสามารถ deliver เรื่องของ performance ในการ backup และ recovery ได้อย่างมั่นใจ และสุดท้าย Solution ของ NetBackup SaaS Protection หรือว่า HubStor เนี่ยเป็น Solution ที่เรามีเรื่องของ Security เรื่องของ Hardening นะครับ เราสามารถทำเรื่องของ Private VNet ได้ เราสามารถทำเรื่องของ end-to-end data encryption ได้ เราสามารถ integrate เรื่องของ private key และ public key เพื่อเข้าถึงหรือว่า encryption ในการใช้งานได้ เพื่อทำให้ท่านมั่นใจว่าข้อมูลที่ท่านเอามาเก็บไว้อยู่ใน HubStor Secure อย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เพื่อมาพูดถึงเรื่องของ capability ที่ HubStor provide ให้ได้นะครับสำหรับการ backup พวก SaaS application แล้ว ถ้าเทียบกับคู่แข่งที่มีอยู่ในท้องตลาด หรือแม้กระทั่งใน NetBackup เวอร์ชันเก่านะครับใน Veritas เวอร์ชันเก่าผมขออนุญาตใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกัน ก่อนหน้านี้ Veritas ก็จะมีโซลูชันในเรื่องของการทำ backup พวก SaaS application อยู่ดั้งเดิม ที่ชื่อว่า NetBackup SaaS Backup ต้องบอกว่า NetBackup SaaS Backup มันทำมาในรูปแบบที่เป็น SaaS application เหมือนกันก็คือเราให้ลูกค้า subscription ทำ backup เรามาเก็บไว้ให้ตามระยะเวลาที่ลูกค้ายังคง subscription กับ Veritas อยู่ แต่ challenge ที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของ performance ในการทำงาน เรื่องของ workload ที่ไม่ได้ dedicate สำหรับองค์กรของท่านเพียงอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับใน NetBackup SaaS Protection นี้ เรา provide capability ให้อย่างมากมายที่เป็น Enterprise Grade เพิ่มขึ้นนะครับ เรา provide support เรื่องของ content ในเรื่องของการ backup ไม่ว่าจะเป็นอีเมล SharePoint หรือว่า OneDrive นะครับ เราสามารถ backup พวกทีม Audit Log ได้เช่นเดียวกัน เราสามารถทำเรื่องของ point in time recovery ได้นะครับ เราสามารถ provide เรื่องของ unlimited storage ในเรื่องของการ backup ได้ หรือแม้กระทั่ง unlimited retention ใน backup ได้ด้วยเช่นเดียวกัน provide เรื่องของ performance ในการ backup ว่าจะมั่นใจได้เลยว่า ถ้าเมื่อท่านใช้รูปแบบของการ backup ด้วย SaaS NetBackup SaaS Protection แล้วเนี่ย จะสามารถ deliver ได้อย่างแน่นอน ซึ่งจริงๆ เราจะมีตัวเลขอยู่นะครับ ซึ่งสักประมาณหกเทราไบต์ต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมาก ทำให้ท่านสามารถมั่นใจได้เลยว่า Impact ที่เกิดขึ้นณขณะ backup แทบจะน้อยมากนะครับทำให้ไม่เกิด Impact ในการใช้งานของ User นะครับ Recovery ได้เร็ว Backup ได้เร็ว ที่สำคัญ End User สามารถทำเรื่องของ Self Service ในการ Backup และ Recovery ได้ด้วยตัวเอง มี Flexible Choice ในเรื่องของการกำหนด Retention Flexible Choice ในเรื่องของการกำหนด Recovery Point ท่านสามารถทำ Point in Time สามารถทำ อาร์ พี โอ ของการ backup ได้ตามความคาดหวังที่ท่านมีในองค์กรได้เลยนะครับ นี่คือบทสรุปง่ายๆครับ เป็นตัวอย่างง่ายๆของ NetBackup SaaS Protection ซึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้วันนี้นะครับ ก็คือถ้าท่านมีความประสงค์และความต้องการ ที่จะหาโซลูชันสักโซลูชันหนึ่งที่เข้ามา backup พวก SaaS Application อย่างเช่นพวก Office สามหกห้า ให้นึกถึง Veritas เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นโซลูชันเดียวที่รองรับความสามารถในโหมดที่เป็น Enterprise Grade และสามารถตอบโจทย์ทุก Capability ในเรื่องของการ Backup Resource สำหรับ เอ็ม สามหกห้า ได้ครับ นั่นคือทั้งหมดของความสามารถของ NetBackup SaaS Protection หรือว่า HubStor ที่จะเข้ามาช่วยให้องค์กรของท่านสามารถ Protect ระบบงานที่เป็น SaaS Application หรือว่า Office สามหกห้า ของท่านได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ Recovery ได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น สำหรับใครที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เรียนเชิญได้เลยครับ ที่ veritas โดยตรง หรือติดต่อผ่าน Yip In Tsoi ก็ได้ ขอบคุณครับ
บริษัท Yip In Tsoi จำกัด ผู้นำการให้บริการโซลูชันเทคโนโลยีครบวงจร เน้นความเชี่ยวชาญในทุกเรื่องที่ลูกค้าต้องการ เป็น The Total ไอ ที Solutions Provider ดูแลตั้งแต่การจัดหาฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ รวมถึงบริการคลาวด์เพื่อดำเนินการติดตั้งระบบ และบำรุงรักษา โดย Yip In Tsoi มีทีมงานผู้ชำนาญการจำนวนมาก ที่คอยให้บริการลูกค้าเป็น Service Delivery ที่พร้อมพัฒนาระบบ ไอ ที ให้กับองค์กรทุกภาคส่วน